สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่าครับ มื้อนี้พามาเบิ่งกรงตั๊กแตนครับ มื้อนี้สิพาเพาะไข่ตั๊กแตนครับ ก่อนอื่นก็ต้องเบิ่งขนาดกรงก่อนครับ ของฟาร์มเราก็เป็น สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า ครับ คือตั๊กแตนนี่จะใช้หนึ่งตารางเมตรต่อหนึ่งขีดครับ ที่เราเลี้ยงมาก็ถือว่าบ่แออัดปานใดครับ การคำนวณนะครับ สองจุดห้า คูณ สองจุดห้า มันเท่ากับหก เฉลี่ยก็ห้าหกขีดครับ คอกนี้ ต่อไปก็เตรียมครับขวดน้ำเอาไว้ฉีด ฉีดไข่ตั๊กแตนครับ เอาเจาะรูครับ เฮ็ดแบบประหยัดประหยัดครับ
ก็เอามาจากไหนอันหน้านี้ เอาอันเยอะๆ
ต่อไปครับ ขุยมะพร้าวครับ นี่แหละครับ สำคัญครับตัวนี้ ต่อไปก็เป็นถาดใส่ครับ กะละมังครับ เอาไว้ผสมขุยขี้มะพร้าวครับ ต่อไปก็นี้ครับ ไข่ตั๊กแตน เราแช่ตู้เย็นไว้ครับ หลังจากเก็บจากคลิปที่แล้วครับ ต่อไปครับ ตาชั่ง เอาไว้ชั่งครับ ชั่งไข่ เราจะใส่จักขีดต่อกรงครับ น้ำครับ เอาไว้ผสมขุยขี้มะพร้าวครับไปกันเลยครับ
ตัวนี้เป็นตัว
ลองฉีด
แล้วก็
นี่ครับ
ก็ผลักไปตรงนี้เสร็จ
ฉีดเบิ่งก่อน
ผลักแล้วมันก็มาแล้วก็โดนสปริงลงไปอ่ะ
ขวดเราเฮ็ดนะครับ ว่าของเราจะใส่ตัวนี้ครับ
ตรงนี้แบบนี้
ฉีด
ไม้แล้วก็ต้องหาตัวอะไรมายึดให้สปริงไม่ออก
ต่อไป คือฉีดให้มันชุ่มชื้นครับ ใส่ไปเลยครับ ซื้อมาครับตัวนี้ ถุงละยี่สิบบาท ขุยมะพร้าวครับ ที่เขาเฮ็ดสำเร็จมาให้เรียบร้อย ต้องผสมน้ำก่อนนะครับ ที่ซื้อมานี่ยังแห้งอยู่ครับ เราก็เอากะว่าเราอั่นปั้น ปั้นได้นะครับ ตัวนี้ ปั้นให้มันเป็นรูปเห็นไหมครับ ผสมน้ำให้มันซุ่มครับ แต่มันก็ใช้เวลาโดนอยู่ครับ เพราะอันนี้ยามหนาว สองอาทิตย์ครับ อย่างหน่อย เริ่มออกครับ นี่ครับ ผสมไปเรื่อยๆ เอ่อ เวลาเบิ่งก็ กำเบิ่งครับ นี่มันเอาซุ่มก็บ่เป็นหยังครับตัวนี้ นี่ครับ มันก็สิปั้นได้เป็นรูปครับ ต่อไปครับ เมื่อได้ผสมน้ำกับขี้มะพร้าวแล้วเราก็เอามาใส่ถาดครับ ก็ยัดลงแน่นพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้ามันบ่แน่น เวลามันออกย้านมันมุดลงข้างล่างครับ ให้มันมุดขึ้นทางเทิงนะครับ เป็นหยังคือเฮ็ดให้มันแน่นข้างล่างนะครับ ก็สำคัญอยู่ครับขั้นตอนนี้ ยัดยัดยัดลงครับ ยัดลงครับ เฮ็ดให้มันรักษาความชุ่มชื้นให้ไข่ตั๊กแตนนะครับ บ่มคือการบ่มนี่แหละครับ อันนี้เราผสมดินทรายให้มันแน่นขึ้น ผสมดินทรายจักหน่อย อันนี้ก็เฮ็ดของเราเองครับ ถ้าบางคนเฮ็ดจั่งใดก็คอมเมนต์ได้ครับ อันใดออกเร็วกว่ากัน ของผมนี่เลียนแบบธรรมชาติครับ บ่ได้เร่งอิหยังหลาย ก็ออกดีอยู่ครับ เฮ็ดสูตรนี้มากะ นี่นี่นะครับ ยัดแน่นๆครับ เท่าที่จะได้ นี่ครับ หลังจากนั้นก็สั่งครับ นี่แต่สั่งน้อยครับ อันนี้ห้าขีดครับ ว่าสิลงห้าขีด รุ่นที่สี่ของเฮาแล้วครับ ของคอกนะครับ ถ้าปกตินี่ก็ใกล้สิฮอดปีแล้วครับ เลี้ยงมานี่ ผ่านฝน ผ่านร้อน ผ่านฝน หนาวนี่ครับ ก็มีข้อแตกต่างกันไปครับ ตามฤดู ฝนนี่ก็ ฤดูฝนนี่ก็ดูแลคนละอีกแบบครับ มันมีความชื้นหลาย ยามร้อนก็อีกแบบ ยามหนาวนี่ก็อีกแบบหนึ่งครับ คือการนี่ครับ การอันรองไข่นี่ครับ กับต้องทำความสะอาดขี้ครับ หญ้าครับ ยามฝนนี่คือหาหญ้าง่ายครับ ยามฝน ยามหนาวนี่หาหญ้ายากครับ อุปสรรค ยามร้อนนี่ก็ใหญ่เร็วครับ ตั๊กแตน แล้วก็ออกเร็วพร้อมครับ บ่มไข่สิบมื้อก็ออกครับ ปกติแล้วก็ต้องเอาโฟมออกครับ ไข่มันก็สิมีสองส่วน ไข่เต็มแล้วก็ แล้วก็เป็นโฟมครับ ครับ แต่ว่าอันนี้เราก็มันหลายครับ ขี้คร้านครับ เลยเอาแบบง่ายๆเลยครับ นี่ครับไข่ห้าขีด รอบนี้ถือว่าเพาะหลายครับ ห้าขีดนี่หญ้านี่ต้องหลายขนาดครับ เกลี่ยเกลี่ยครับ หลังจากเอาลงแล้วก็เกลี่ยเรียง เรียงครับ เรียงให้มันสวยงามครับ เพื่อมันออกขึ้นข้างบนครับ มันยังสิบ่ได้ซ้อนกันครับ หลังจากเรียงแล้วครับ ฉีด นี่เอาทรายลงครับ ทรายลงเพื่อให้มันแน่น ให้มันทั่วกันครับ แล้วก็ฉีดน้ำครับ พรมน้ำ ให้มันซุ่มไว้ครับ นี่ก็แต่ของผู้ใดครับ แต่ของผมนี่เฮ็ดแบบนี้ครับ เพื่อเป็นแนวทางครับ เพื่อมีผู้อยากเลี้ยงครับผม ให้มันซุ่มครับ ฉีดให้มันซุ่มครับ เอาลงเลี้ยงไว้ครับ ไข่นี่ทุกมื้อนี่ จากราคาพันนี่ลดลงหลายแล้วครับ ว่าแถวที่ผมเฮ็ดนี่ก็เซาเลี้ยงก็หลายแล้วครับ สู้บ่ไหวครับ กินหญ้าหลาย ยามแล้งครับ ของเราก็ปลูกหญ้าครับ ปลูกก็บ่หลายครับ พอได้เลี้ยงไว้ ต่อไปก็กลบด้วยขุยบักพร้าวคือเก่าครับ บางๆ ปกหน้าไว้ครับ เฮ็ดบางๆไว้ครับ เพราะให้มันขึ้นมาด้านบนครับ นี่ปกบางๆไว้ครับ เฮ็ดบางๆ ให้มันซุ่มไว้ครับ ซุ่มไว้ ต่อไปก็รอครับ เอาครับ เอาไปตากแดดไว้ครับ นี่ครับ เอาก็ใส่ ปกติก็ใส่ถุงปุ๋ยครับ อบไว้ นี่เฮามันใหญ่ครับ เอาโฟมมาปกไว้ครับ ต่อไปนะครับ ฉีดน้ำครับ เฮาก็เบิ่งความชื้นนะครับ อยู่นี่ ถ้าฉีดหลายก็บ่ดีครับ สิเน่านะครับ ไข่ ฉีดพอซุ่มๆนี่ครับ เราก็เอาขวดเฮาที่เจาะไว้นี่ครับ มาฉีดนี่ครับ ง่ายๆ เอาก็ล่อเบิงนี่ครับ ที่ว่าปลูกหญ้าไว้ เอาก็เร่ง รดน้ำครับ ย้านบ่ทัน กับตั๊กแตนออกครับ นี่เป็นหญ้าหวาน อิสราเอลครับ คลิปนี้ก็ ขอ เท่านี้ครับ พบพ้อกันใหม่ครับ